ทำไมน้ำกระด้างถึงทำกาแฟได้ดีกว่า และรสชาติออกมาดีและกลมกล่อมกว่า น้ำกระด้างนะคะจะมีแนวโน้มที่จะผลิตกาแฟที่มีรสชาติที่ดีกว่า เนื่องจากแมกนีเซียมและไอออนได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะว่าสามารถที่จะดึงรสชาติจากเมล็ดกาแฟเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งค่าที่เหมาะสมสำหรับในการชงกาแฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม นะคะ หรืออยู่ในช่วงระหว่าง เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ NASAKA MAXSURE นะคะ ตัวนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าสามารถที่จะตั้งค่าปรับค่า ที ดี เอส ได้นะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะ ร้านกาแฟนะคะ หรือว่าทำร้านกาแฟอยู่เล็กๆนะคะ ในตอนนี้เนี่ยอยากที่จะให้รสชาตินะคะของกาแฟเนี่ยรสชาติดีขึ้นนะคะ มีความกลมกล่อมขึ้นนะคะ สามารถที่จะตั้งค่า ที ดี เอส ได้นะคะ ตามที่ แนะนำนะคะ ให้อยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม นะคะ หรือ เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม นะคะ ถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยก็จะเป็น แอท ไซน์ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ค่ะ